สส.พรรคก้าวไกลคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรโพสต์เฟซบุ๊ก ต้นตอส่วยทางหลวงวงจรส่วยก็ต้องปรับกฎหมายก็ต้องทบทวน ปัญหาเรื่องส่วยทางหลวงไม่ใช่ปัญหาใหม่ แต่เป็นปัญหาใหญ่ และเป็นปัญหาที่มีมาหลายสิบปีแล้ว ที่สำคัญคือมูลค่าการทุจริตคอร์รัปชันของส่วยทางหลวงนั้นมีมูลค่าสูงในระดับหมื่นล้านบาท และกระทบกับประชาชนทั้งประเทศพอผู้ประกอบการต้องจ่ายส่วยก็ทำให้ต้นทุนสูงขึ้นแม้ว่าจะบรรทุกสินค้าได้เพิ่มขึ้นบ้าง แต่ก็ไม่คุ้มกับค่าซ่อมบำรุงที่แพงขึ้น แถมพอเจอกับการแข่งขันที่ต้องมาตัดราคากันเอง ก็ยิ่งทำให้กำไรบางมากๆ จนในท้ายที่สุด ก็ต้องผลักต้นทุนที่ต้องจ่ายส่วยไปยังค่าขนส่ง พอค่าขนส่งเพิ่มสินค้าอุปโภคบริโภคก็ต้องปรับราคาทำให้ผู้บริโภคต้องแบกรับกับค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้น รถบรรทุกที่บรรทุกน้ำหนักเกิน ก็ทำให้ถนนหนทางชำรุดเสียหาย เป็นอันตรายต่อผู้ขับขี่ยวดยาน แถมยังต้องสิ้นเปลืองงบประมาณในการซ่อมบำรุงรักษาถนน ถ้าประหยัดงบประมาณในส่วนนี้ลงได้ ก็จะทำให้รัฐบาลมีงบประมาณในการดูแลสวัสดิการของประชาชนได้เพิ่มมากขึ้น ถ้าถามถึงต้นเหตุของปัญหาส่วยทางหลวง ก็ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นอยู่ที่ข้าราชการของกรมทางหลวงบางคนตำรวจท้องที่และตำรวจทางหลวงบางนายอาศัยช่องว่างทางกฎไปรังควานผู้ประกอบกิจการขนส่งไม่ว่าจะเป็นการตรวจควันดำตรวจเสียง การตั้งด่านตราชั่งลอยเพื่อชั่งน้ำหนักการเดินตรวจรอบรถแบบจุกจิกเพื่อหาเรื่องปรับการเรียกตรวจพนักงานขับรถและอื่นๆ ทำให้ผู้ประกอบการขนส่งเสียเวลาทำมาหากิน จากวันหนึ่งแทนที่จะวิ่งได้ 2-3 เที่ยวก็อาจจะเหลือแค่1เที่ยวเท่านั้น พฤติกรรมรังควานแบบนี้จึงเป็นเหตุให้เกิดขาใหญ่ ซึ่งอาจเป็นผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่น ทำหน้าที่เป็นโต้โผเอาส่วยแบบเหมาจ่ายไปเคลียร์กับข้าราชการบางคนตำรวจบางนาย แล้วมาผลิตสติกเกอร์ขายให้กับผู้ประกอบกิจการขนส่งรายอื่นๆ พอเจ้าหน้าที่เห็นสติกเกอร์ก็เป็นอันรู้กัน รถบรรทุกเหล่านี้เถ้าแก่ส่งส่วยเรียบร้อยแล้ว ตราชั่งก็ไม่ต้องชั่งบรรทุกหนักแค่ไหนก็ผ่านฉลุย ตำรวจเจอก็ได้แต่เลิ่กลั่กพยักพเยิดแล้วก็ปล่อยผ่านไปหลังๆ นี่ถึงกับกล้าเอารถบรรทุกไปใช้ขนของผิดกฎหมาย ขนแรงงานต่างชาติหลบหนีเข้าเมืองเชียวนะครับ ตำรวจที่ดีก็ได้แต่ท้อใจถ้าเผลอไปเรียกตรวจก็อาจจะเจอผู้บังคับบัญชาหรือมาเฟียขาใหญ่โทรมาเบ่งข่มขู่ สติกเกอร์แต่ละดวงก็จะมีมูลค่าที่แตกต่างกันตั้งแต่ 3,000 ถึง 5,000 บาทต่อเดือนขึ้นอยู่กับระยะทางและจำนวนด่านบางพื้นที่อาจแพงถึงหลักหมื่นก็มี ที่บอกว่าปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่ก็เพราะว่าจำนวนรถบรรทุกในประเทศไทยมีทั้งสิ้นประมาณ 1.4 ล้านคันถ้ามีรถบรรทุก 300,000 คันต้องเสียเงินซื้อสติกเกอร์เดือนละ 3,000 บาทถึง 5,000 บาทเดือนหนึ่ง ก็ตก 900 ถึง 1,500 ล้านบาทปีหนึ่งมูลค่าส่วยทางหลวงนี้ก็อาจจะสูงถึง 20,000 ล้านบาทก็เป็นได้ ปีหนึ่งมีเรื่องทุจริตร้องเรียนมาที่ปปช.รวมกันเป็นมูลค่าประมาณ 200,000 ล้านบาทลำพังแค่ส่วยทางหลวงเรื่องเดียวนี่ป่าเข้าไป 20,000 ล้านบาท หรือ 10% เข้าไปแล้วนะครับเห็นไหมครับว่าเรื่องส่วยทางหลวงนี้มันมากมายมหาศาลขนาดไหนเรื่องส่วยทางหลวงไม่ต้องสงสัยเลยว่ามีหรือเปล่าเพราะคำตอบคือมีแน่ และมีมาหลายสิบปีแล้วมีมาตั้งแต่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้บังคับการตำรวจทางหลวง ยังเป็นผู้กองด้วยซ้ำดังนั้นสิ่งที่ประชาชนคาดหวังคำตอบจากข้าราชการระดับบังคับบัญชาย่อมไม่ใช่คำตอบที่บอกว่าไม่รู้ หรือการออกมาปฏิเสธแบบแบ๊วๆทำไขสื่อว่าไม่มีถ้าตอบแบบนี้นอกจากประชาชนจะหัวเราะเยาะแล้วประชาชนยังจะตั้งข้อสังเกตอีกด้วยว่ามีส่วนพัวพันหรือมีเอี่ยวกับส่วยทางหลวงหรือไม่ และถ้าไม่รู้จริงๆก็ควรต้องขอย้ายตัวเองไปทำงานอื่นให้คนที่รู้มาทำงานแทนดีกว่าครับ อีกคำตอบหนึ่งที่ประชาชนยอมรับไม่ได้ก็คือการตอบว่าจะตั้งคณะกรรมการสอบแบบแก้เกี้ยวถ่วงเวลาให้เรื่องเงียบสุดท้ายก็จับมือใครดมไม่ได้แล้วก็บอกกับประชาชนว่าถ้าใครมีหลักฐานก็ให้แจ้งมา ถ้าขืนตอบแบบนี้ประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถามกลับว่าถ้ารู้อยู่แก่ใจว่ามีขยะอยู่ในบ้านตัวเองทำไมถึงไม่ยอมเก็บกวาดเองและทำไมต้องรอให้ประชาชนชี้ว่ากองขยะมันกองอยู่ตรงไหนและประชาชนก็มีสิทธิ์สงสัยว่าท่านได้ผลประโยชน์จากกองขยะกองนั้นหรือไม่ เรื่องส่วยทางหลวงผมเชื่อว่าลึกๆข้าราชการระดับบังคับบัญชาก็รู้อยู่แก่ใจทุกวันนี้ก็เหมือนขี้รดกางเกงแล้วก็นั่งทับขี้เอาไว้กลิ่นเหม็นตลบอบอวนไปหมดผมบอกตรงๆว่าท่านควรรีบไปเข้าห้องน้ำแล้วไปล้างก้นแล้วเปลี่ยนกางเกงไม่ใช่มาบอกว่า ถ้าใครเห็นขี้ผมก็ให้บอกผมด้วยเดี๋ยวผมจะได้ไปล้างก้น การแก้ปัญหาส่วยทางหลวงต้องแก้ไปควบคู่กันทั้งสองด้านด้วยกันก็คือ ด้านที่1คือการปราบปรามวงจรการส่งส่วยให้สิ้นซาก หากหลักฐานสาวถึงข้าราชการคนใดก็ต้องส่งปปช.เอาเรื่องให้ถึงที่สุดเอาให้ติดคุกติดตารางให้ได้ในขณะเดียวกันก็ต้องใช้กลไกของปปง.ในการยึดทรัพย์เอาให้กลายเป็นยาจกสิ้นเนื้อประดาตัว ด้านที่2คือการทบทวนกฎหมายระเบียบหลักเกณฑ์ต่างๆที่ไม่สอดคล้องในการปฏิบัติงานจริงเปิดช่องว่างให้ข้าราชการที่ไม่ดีบางคนใช้เป็นเครื่องมือในการกลั่นแกล้งรีดไถ หรือเรียกรับผลประโยชน์จากประชาชนพร้อมกับกำชับไม่ให้ข้าราชการที่ไม่ดีบางคนใช้กฎหมายไปเป็นเครื่องมือรังควานข่มขู่ตบทรัพย์ประชาชนถ้าพบก็มีการดำเนินการทั้งคดีอาญาและทางวินัยไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างปัญหานี้ก็จะหมดไป อย่างกรณีน้ำหนักบรรทุกของรถพ่วงที่แต่เดิมกำหนดไว้อยู่ที่ 52 ถึง 58 ตันที่คสช.ปรับลดลงมาให้เหลือไม่เกิน 50.5 ตันเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2557 ก็มีข้อสงสัยว่าเป็นการปรับลดลงมาเพื่อบีบให้ผู้ประกอบการทำผิดกฎหมายโดยปริยายและต้องยอมจ่ายส่วยใช่หรือไม่เพราะตามหลักการทางวิศวกรรมสากลการป้องกันไม่ให้ถนนชำรุดจากน้ำหนักบรรทุกโดยทั่วไปเขาจะไม่เอาน้ำหนักบรรทุกรวมมากำหนดเป็นเกณฑ์แต่จะเอาน้ำหนักบรรทุกเฉลี่ยต่อล้อมาใช้เป็นเกณฑ์แทนเช่นน้ำหนักบรรทุกเฉลี่ยต่อล้อต้องไม่เกิน 2.5 ตันเป็นต้นถ้าน้ำหนักบรรทุกมากจำนวนล้อที่มาเฉลี่ยรับน้ำหนักก็ควรต้องมากตาม ซึ่งประเด็นดังกล่าวไม่ใช่เรื่องสลับซับซ้อนแต่อย่างใด เพียงแค่สอบถามจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรรมโยธาก็สามารถที่จะทบทวนแก้ไขกฎระเบียบ ให้มีความสมเหตุสมผล เป็นไปตามหลักวิศวกรรมสากล ได้และถ้าเกณฑ์การรับน้ำหนักของรถบรรทุกได้รับการปรับปรุงให้มีความสมเหตุสมผลแล้ว หากพบรถบรรทุกคันใดฝ่าฝืน ไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดำเนินการจับกุมปรับดำเนินคดีตามกฎหมายครับ ส่วนถนนหนทางหากยังชำรุดอีกก็ต้องตรวจสอบต่อว่าการก่อสร้างเป็นไปตามสเปคหรือไม่ เอาเป็นว่าต้นเหตุของปัญหานี้จะเป็นอะไรก็ช่าง แต่ตำรวจจะเอามาเป็นเหตุในการรีดไถเก็บส่วยกับประชาชนไม่ได้ เอาว่าเรารับทราบตรงกันนะครับ
เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง